เลี้ยงกระต่ายนะครับผมจะสอนวิธีเลี้ยงกระต่ายครับ ขั้นแรกปล่อยให้มันกินหญ้านะครับ ขั้นที่สองห้ามอะไรมา เฉียว
มาทำร้ายมันนะครับ
นะครับ
ต้องนั่งเฝ้าเลยครับวันนี้
นั่งเฝ้า
เกษตรตัวน้อยไปดูนะครับ
มาดู
ที่ไม่ได้เลี้ยงกระต่ายนะครับ จะพากระต่ายตัวน้อยมาดูสวนทุเรียนนะครับ
นะครับ
สวนทุเรียนนะครับสวนทุเรียนลุงพรครับ
มันจะมีหมาคอยมาไล่กัดอยู่ครับ
ครับผมตอนนี้จะพากระต่ายเดินไปดูทุเรียนนะครับ ไปครับ ดูทุเรียนของลุงนะครับ ตอนนี้เริ่มออกดอกนะครับ เกษตรตัวน้อยเข้ามาดูนะครับ
อันนั้นคือ
เดินดูครับ
อันนั้นคือต้นทุเรียนที่ทุเรียนใกล้จะเกิดนะครับ
ทุเรียนเริ่มจะออกดอกนะครับ นี่
ใช่ครับ
สวนของลุงเป็นสวนผสมผสานนะครับปลูกต้นไม้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
นี่ครับ
ติ้ว
เดินมาฝั่งนี้ครับ เดินมานี่ครับ
อันนี้คือต้นทุเรียนที่ยังไม่มีต้นทุเรียนเกิดนะครับ
มีทั้ง นี่ครับ ต้นทุเรียนนี้5-6 ปีนะครับ ตอนนี้สังเกตได้คือเริ่มดอกเริ่มมาแล้วนะครับ เริ่มมีดอกแล้วนะครับ จากฝนตกไปหลายวันเริ่มดอกเริ่มแทงมานะครับ มาครับพาเดินไปแนะนำที่ครับ เดินไปนู่นครับ ดูทุเรียนต้นน้อยๆนี่นะครับ คนช่วยลุงนะครับทำ ทุเรียน ที่สวนทุเรียนนี้ก็จะมีต้นไม้ด้วยนะครับ ไม้ปลูกธนาคารต้นไม้นะครับปลูกสะสมไปด้วย ทำหลายๆอย่างนะครับ
อันนี้คือต้นทุเรียนที่มีทุเรียนเต็มแล้วนะครับ
มีลูกแล้วครับ พาไปดูหน่อยครับ
ใช่ครับ
ไปนะครับ เกษตรตัวน้อยคนคอยสำรวจคนดูแลเฝ้าสวนครับคนนี้
แล้วต้นนี้จะมีลูกทุเรียนแล้วนะครับลูกทุเรียนเกิดแล้วครับผม
ไปนะครับจะให้เข้าไปดูลูกทุเรียนครับ สวยไหม จะได้โลละ200เหมือนเขาไหมครับ ตอนนี้ทุเรียนอยู่ประมาณ200 220ครับ เป็นลูกแล้วนะครับ วิ่งไปดูกระต่ายนะครับ นี่นะครับ วันๆไม่ทำอะไรครับ เล่นกับกระต่ายอยู่สวนเฝ้าทุเรียนนะครับ
ไปไหน
นี่ครับความสุขของเขาครับ เกษตรตัวน้อย มาวิ่งเล่นในสวนทุเรียนนะครับ ตอนนี้กำลังวิ่งออกกำลังกายครับ
ครับผมวันนี้ผมจะพามาออกกำลังกายนะครับผม อันนี้คือการวิ่งนะครับ อันนี้เป็นรอบวิ่งที่หนึ่งนะครับ
หลังจากเดินดูสวนทุเรียนเสร็จก็วิ่งออกกำลังกายเป็นเรื่องธรรมดาครับทุกวันครับ หมูตุ๋นครับ <laughs> วิ่งไปหนึ่งรอบผ่านไปครับ รอบที่สองครับ นี่แหละครับวันๆความสุขของเด็กทำเกษตรนะครับ ฝากบอกหน่อยถ้าเพื่อนๆพี่ๆ FC คนไหนถ้าอยากกินทุเรียน
ครับ เก็บทุเรียนนะครับ
รออีก3 เดือนนะครับ
รออีก3 เดือนนะครับผม
ถ้าทุเรียน
ทุเรียนเกิด
พี่อ้วน เป็นลูกแก่แล้วพี่อ้วนจะลงแจกทุกคนนะครับ
ลงแจกทุกคนนะครับ
ใครอยากได้ใครอยากกินกด
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย